นางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการแถลงมติคณะรัฐมนตรีรับทราบในเรื่องของรายงานการประเมินผลการดำเนินงานและความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการประจำปี 2565 และรายงานการสำรวจความพึงพอใจในการจัดประชุมรัฐสวัสดิการจากผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้ได้รับบัตรบริการทางสังคมประจำปี 2565 ซึ่งเขาก็มีผลสรุปดังนี้นะคะก็คือเรื่องของผลการดำเนินงานนะคะเรื่องของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในวงเงิน200 บาทต่อคนต่อเดือนอัตราใช้สิทธิ์ร้อยละ 98.21 นะคะแล้วก็อัตรามูลค่าการใช้ร้อยละ 99.92 ส่วนวงเงิน300 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะอัตราการใช้สิทธิ์อยู่ที่ร้อยละ 98.68 และอัตรามูลค่าการใช้สิทธิ์ร้อยละ 99.91 นะคะส่วน2นะคะก็คือเรื่องของส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มวงเงิน45 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะคะอัตราการใช้สิทธิ์ร้อยละ 24.48 และอัตรามูลค่าการใช้สิทธิ์ร้อยละ 99.75 ส่วนข้อที่3นะคะเรื่องของค่ารถโดยสารสาธารณะค่ารถไฟนะคะวงเงินจะอยู่ที่500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะอัตราการใช้สิทธิ์ก็ร้อยละ 0.37 และอัตรามูลค่าการใช้สิทธิ์ร้อยละ 52.26 นะคะส่วนรถบขส.นะคะรถสาธารณะอย่างที่บอกไปนะคะวงเงิน500 บาทต่อคนต่อเดือนอัตราการใช้สิทธิ์ร้อยละ 0.10 และอัตรามูลค่าการใช้สิทธิ์ร้อยละ 85.83 ขนส่งในเขตกทม.และปริมณฑลนะคะวงเงิน500 บาทต่อคนต่อเดือนอัตราการใช้สิทธิ์อยู่ที่ร้อยละ 10.05 นะคะและอัตรามูลค่าการใช้สิทธิ์ร้อยละ 33.02 ส่วน4นะคะก็คือเรื่องของค่าสาธารณูปโภคนะคะพวกค่าไฟเนี่ยแหละวงเงิน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะตัวนี้อัตราการใช้สิทธิ์จะอยู่ที่ร้อยละ 7.98 นะคะค่าน้ำประปาวงเงิน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะอัตราการใช้สิทธิ์อยู่ที่ร้อยละ 2.24 ค่ะ
ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของพฤติกรรมในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันหน่อยนะคะว่าจริงๆแล้วคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเขาไปใช้จ่ายในสินค้าประเภทไหนนั่นเองนะคะซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์นะคะซื้อสินค้าอุปโภคนะคะสูงที่สุดเลยนะคะซึ่งส่วนใหญ่ใช้วงเงินเกือบเต็มในจำนวนในคราวเดียวเลยก็คือไปที่ร้านค้าที่ รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่คือจะใช้ครั้งเดียวเลยคนที่ได้200 300นะคะก็เขาเรียกว่าไปรูดบัตรครั้งเดียวเลยก็ได้สินค้านั้นกลับมาเลยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มประเภทอุปโภคนั่นเองนะคะรองลงมาค่ะทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของค่าซื้อก๊าซหุงต้มนั่นเองนะคะในขณะที่สวัสดิการค่าโดยสารนะคะรถสาธารณะก็มีจำนวนผู้ใช้น้อยเนื่องจากข้อจำกัดประเภทรถโดยสารที่ใช้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีจำนวนน้อยอยู่นั่นเองนะคะรวมทั้งการกำหนดวงเงินแยกรายประเภทของรถโดยสารนั่นเองนะคะซึ่งก็อาจจะ
ค่ะ
ถ้าหากจะเปรียบเทียบเรื่องของสถิติในการใช้นะคะประเภทของรถสาธารณะนี่ยังน้อยกว่าการไปใช้จ่ายในเรื่องของการอุปโภคนะคะนั่นเองนะคะส่วนทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะยังรายงานความคุ้มค่าของการจัดประชารัฐสวัสดิการด้วยนะคะบอกว่าแบ่งเป็นผลประโยชน์ทางตรงที่ช่วยลดเรื่องของภาระค่าครองชีพแล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้จำนวน 13.26 ล้านคนซึ่งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในเขตกรุงเทพก็ได้รับผลประโยชน์อยู่ที่นะคะ 2,000 ถึง 330 ถึง 2,430 บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองในขณะที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในพื้นที่จังหวัดอื่นๆก็ได้รับผลประโยชน์อยู่ที่ 1,830 ถึง 1,930 บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองซึ่งก็รวมมูลค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการอยู่ที่จำนวน 46,930.81 ล้านบาทนะคะส่วนผลประโยชน์ทางอ้อมก็จะมีการใช้จ่ายเงินกองทุนประชารัฐที่เป็นวงเงินเพื่อที่จะซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคที่จำเป็นอยู่ที่ 43,303.15 ล้านบาทซึ่งก็เป็นการช่วยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจผ่านการบริโภคของภาคเอกชนอยู่ที่ 75,347.48 ล้านบาทแล้วก็ความคุ้มค่าของการจัดประชารัฐสวัสดิการโดยผลประโยชน์ได้รับมากกว่าต้นทุนก็จะอยู่ที่ 26,303.24 ล้านบาทนะคะซึ่งจากการช่วยลดเรื่องของภาระค่าครองชีพแล้วก็บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยรวมทั้งก่อให้เกิดประโยชน์แก่ระบบเศรษฐกิจของประเทศอีกทั้งยังเป็นการกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนนะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากโดยตรงด้วยนะคะ
ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของการสำรวจความพึงพอใจในการจัดประชารัฐสวัสดิการจากผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับบริการสังคมประจำปี 2565 นะคะจากกลุ่มตัวอย่างผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะคะจำนวน 1,105 รายนะคะระหว่างวันที่ 1 กันยายนถึง 30 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ก็พบว่ากลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเป็นผู้ว่างงานผู้ไม่มีรายได้นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปนะคะเป็นกลุ่มที่มีความพึงพอใจในสวัสดิการแห่งรัฐมากที่สุดนะคะแล้วก็เห็นว่าสามารถที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ส่วนรูปแบบสวัสดิการที่มีความพึงพอใจมากที่สุดก็คือเรื่องของค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะแต่ก็มีอยากให้เพิ่มวงเงินสวัสดิการนะคะโดยเฉพาะวงเงินในการซื้อสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้านะคะรวมถึงต้องการที่จะได้รับสวัสดิการเป็นเงินสดนะคะเพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายทั้งนี้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีความพึงพอใจในสวัสดิการทุกรายการในระดับมากและมีความพึงพอใจกับโครงการลงทะเบียนนะคะและต้องการให้มีการดำเนินต่อเนื่องนะคะสรุปก็คือส่วนมากจะพึงพอใจนั่นแหละและก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อยากจะได้เงินสดด้วยคุณกุ้งเพื่อที่จะมาใช้จ่ายนะคะซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคและก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงเดียวกันก็คืออยากให้มีโครงการนี้ต่อไปนั่นเองค่ะ